อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมาขอบคุณกันวันนี้แบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็คึกคักมากๆนะครับกับงานแถลงผังรายการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของช่อง เจ็ดHD ของเราครับ
ค่ะ
นี่นะคุณบีไปร่วมงานมาด้วยใช่ไหม
ได้ไปค่ะอืม
นี่ฮะ โอ้โห
ก็ไปกับพี่ปุ้มเปรมสุดา พี่ไอายสอนสวรรค์ พี่กฤษดานวลมี และที่สำคัญมีผู้ประกาศข่าว คนใหม่ล่าสุดของทางช่อง
อ่า
เจ็ดHD ด้วย
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างเป็นทางการนะครับกับงาน เจ็ดHD X-Perience Ultimate Content Utimate Fun นะพร้อมแล้วที่จะมอบทุกความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมนะเมื่อวานนี้จัดกันที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับช่อง เจ็ดHD ของเรายกทัพจัดงานแถลงผังรายการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับยกทัพคอนเทนต์ทุกรูปแบบให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ฝ่ายข่าวของช่อง เจ็ดHD ก็มีการปรับผังรายการใหม่เพิ่มช่วงเวลาห้องข่าวภาคเที่ยงสุดสัปดาห์นะครับเจอกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันเป็นต้นไปแล้วก็มีอีกหนึ่งความจัดจ้านนะครับในรายการมีเรื่องต้องคุยที่พร้อมถกประเด็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับดำเนินรายการโดยคุณกายสวิทย์นะครับแล้วก็นี่ไฮไลท์นี่ขึ้นเวทีกันแล้ว คุณบีด้วยนี่ใช่ไหม
ไปด้วยค่ะ
นี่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 นะครับได้พูดคุยกับแฟนข่าวนะครับบรรยากาศของเราอบอุ่นติดตามข่าวเข้มข้นกันเหมือนเดิม
ค่ะ นี่ค่ะผู้ประกาศชาย
นี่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 
ใหม่คนใหม่ล่าสุดของช่อง เจ็ดHD
กับ
คุณแชมป์ ศรัณภัสร์ค่ะ
คุณแชมป์สรันพัฒน์ตั้งไพศาลธนกุลนะครับมาเสริมในทีมข่าว เจ็ดHD ของเรานะจะมาช่วยตีแผ่ทุกข่าวทุกข้อเท็จจริงในสังคมให้คุณได้ติดตามกันได้ทุกวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลยผ่านทางหน้าจอช่อง เจ็ดHD ในช่วงห้องข่าวภาคเที่ยงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีและห้องข่าวภาคเที่ยงสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป ให้น้องแชมป์ได้ทักทายกับแฟนข่าวช่อง เจ็ดHD กันสักเล็กน้อยครับ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ผมตื่นเต้น แต่ว่าก็ เราก็รู้สึกว่าอยากมาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ ก็แล้วกันนะครับ ถ้าช่อง เจ็ดกำลังมีช่องว่างกำลังมองหาจิ๊กซอว์ตัวนี้อยู่ ผมว่าผมอาจจะมาเติมเต็มให้ให้ภาพรวมของช่อง เจ็ด เนี่ย สมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็อยู่คู่คนไทยไปตลอดเหมือนเดิมครับ
ก็ถือว่างานเมื่อวานนี้อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ชื่นมื่น
ครับ
ก็ชื่นมื่นมากๆก็ต้องขอขอบคุณมีทั้ง
ด้วยนะ
เอฟ ซี ของดารานักแสดงช่องเจ็ดรวมไปถึงขอบคุณเอเจนซี่นะคะแล้วก็ผู้
ค่ะ
อืม
มีอุปการะคุณทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ